สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูไม้ที่เป็นไม้ต่างประเทศนะคะ แต่พอดีว่าเป็นผลไม้ที่ที่บ้านชอบกิน ก็เลยเอามาปลูกไว้ แล้วก็เขาเป็นไม้ที่เจริญเติบโตง่ายแถมใช้พื้นที่น้อย อันนี้เราก็เอามาหมกเอาไว้มุมหนึ่ง เขาก็โตขึ้นมาหาแสงแล้วก็ออกลูก เก่งมากๆนะคะ ก็คือได้เก็บกินตลอดทั้งปี ต้นนี้มีชื่อว่าต้น Peanut Butter หรือว่าต้นเนยถั่วค่ะแต่ว่าบางคนก็อาจจะเรียกต้นนี้ว่าต้นแมกนัส เขาเป็นไม้วงโนรานะคะ ถือเป็นผลไม้พื้นเมืองของอเมริกาใต้ประเทศโคลัมเบีย เอกวาดอร์ โบลิเวีย เวเนซุเอลา บราซิล แล้วก็เปรู ใช้เป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นผลไม้กินได้ก็ได้ ที่ได้เรียก กันว่า Peanut Butter นี่ไม่ใช่เพราะรสชาตินะคะ แต่เพราะเนื้อสัมผัส เพราะว่าผลของเขาอะค่ะ เนื้อมันจะเนียนๆ มันๆ หวานๆ เหมือนกับเนยถั่วนะคะ ต้นนี้เขาเป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูงได้ 2-4 เมตร คือต้นเล็กๆสักเมตรกว่านี้ก็เริ่มติดผลแล้วนะคะ เป็นต้นไม้ที่ขึ้นได้ดีในดินร่วนซุยนะคะ ดินชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ไม่ชอบดินเหนียวเหนียวเปียกๆ แต่จริงๆเราว่าก็ขึ้นได้ดีในดินทุกๆประเภทนั่นแหละนะคะ แผ่กิ่งก้านสาขาได้ดี ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบแบบนี้นะคะ ปลายใบแหลม ดอกเป็นสีเหลือง ติดง่ายและดกค่ะ ส่วนผลของเขานี้ ก็ตอนแรกก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี ส้ม พอเป็นสีส้มนี้ให้เก็บเลยนะคะ เก็บเอาไปไว้สัก2วันเขาก็จะสุก เพราะว่าถ้าจะให้สุกคาต้นเนี่ย เขาจะเละไปเลย แล้วบางทีก็จะถูกนกแย่งกิน เขาบอกว่าผลดิบๆเนี่ยรสชาติจะมันๆจืดๆ คล้ายการกินถั่วลิสง แล้วก็ต้นนี้ให้ผลผลิตทั้งปี ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครอยากปลูกต้นไม้ผลเอาไว้กินเล่น ที่มีรสสัมผัสมันๆเหมือนกินเนยถั่วก็แนะนำต้นพีนัทบัตเตอร์เลยที่ร้านก็มีจำหน่ายนะคะ ในราคาต้นละ 150 บาทก็ทักกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตาม รับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ